นั่งอยู่หน้าโลตัสเด้อจ้าเด้อนั่งขายอยู่หน้าโลตัส ขายอยู่หน้าโลตัสแล้วอืมคนซื้อ
ใส่กางเกงแม่เบิด วันเกงกูไปซื้อมึงสองตัวเลย
มีแบงค์ไปได้ใส่กระเป๋าอยู่ไหนแม่
ก็ไปตัวนึงสองตัวเลยนี่
ว่าไอ้ที่มาใส่กระเป๋านะเผื่อมีกระเป๋าอ่ะ
เออนั่นละ
หน้าโลตัส
แต่ว่าเอาตัวนี้แม่ไปสองตัว
นะสมัย
แม่ซื้อฝากไว้ได้
ใช่
ก็ดูคนขวดนะย่ายังหลายที่
ก็เลยไปหายเลย
เบิ่งกันเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า เอฟ ซี
แม่
นี่ยายก็นั่งอยู่หน้าโลตัสเด้อค่ะเด้อนั่งอยู่หน้าโลตัสขายลอตเตอรี่อยู่นี่แหละ แต่ว่าบ่ค่อยมีคนมาเด้อค่ะมื้อนี้ คนมาน้อยจ้ะ มาน้อยเด้อ คนมาน้อยแล้วบ่มีคน รอไผน้อสิมาซื้อซ้ำฮอดไปตลาดเย็น แบงค์ไม่ได้ไปตลาดเย็นบ่แอม เดี๋ยวก็ไปตลาดเย็นแล้วจ้ามื้อนี้โอ้ยมาแต่เช้าๆเงียบเงียบเงียบ เงียบหลายบ่มีคนมานั่งกินข้าวเช้าแล้วยังบ่ได้จักใบกินข้าวเว้นแล้วก็ เพิ่งสิได้หกเจ็ดใบนี่แหละจ้า ซื้อของไปแล้วร้อย ร้อย ร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบกว่าบาทแล้วเหลือเงินอยู่ห้าร้อยเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ บ่ค่อยมีคนมาซื้อลอตเตอรี่เลยมื้อนี้ คนเงียบในตลาดเงียบหลาย เงียบจนแทบบ่มีคนสิย่างแล้ว โอ้ยจะแม่นหาค้า ค้าขายอิหยังก็ยากเยอะทุกอย่างซุแนว คนแทบบ่มีเลยมาตลาดตะลีก็บ่มีคน ว่างรถก็บ่ค่อยมีแล่นเลยจ้ะเขา อยู่บ้านกันหมดบ่บ่ออกมาซื้อสิ่งซื้อของ เอ้ยจั่งใดหากินยากแต่เดี๋ยวนี้ กินยากหากินช้า บ่มีคนสิจับจ่ายใช้สอยหรือว่าเงินบ่มีหรือว่าจั่งใดบ่ จั่งบ่ค่อยมีคนออกมาซื้อสิ่งซื้อของ ลอตเตอรี่ก็บ่ค่อยมีคนอยากค่อยซื้อเลย ขายยาก ยากแรง เดี๋ยวไปทางใดก็บ่มีคนแล้วเดี๋ยวไปทางใดก็บ่มีคน ชีวิต
ไป
ชาวไร่ชาวนาเราก็ยากสิมาหันค้าหันขายก็บ่ค่อย ขายบ่ค่อยได้
ไปมาแล้วบอก
คน
วันไหน
มีคนเลย
ขอไปส่งแก ส่งไปรับแม่แอม พอไปถึงปุ๊บแกไม่ได้มานอน
แต่ก่อนนะบ่ได้ยากค่ะขายก็คือขายง่ายง่ายเด้อค่ะสมัยแต่กี้ สมัยพ.ศ. หกสิบน่ะ ขายลอตเตอรี่ขายดีคักเลยค่ะแต่กี้บ่ขายยากแบบนี้ดอก มื้อออกแฮ่งแต่คนเบิ่งหลายคนอันดูเลดูเลเลขหลาย มาปีนี้มันขายยาก
แกว่าแกจะมานอนเอาไปมา
แทบบ่มีคนอยากเบิ่งมื้อออกก็ยังแทบบ่มีคนเบิ่งเลย
อะไรได้บ้างผลไม้อะไร
จะเป็นจั่งใด เลขออกหลายโพดบ่มันก็ขายยาก ขายช้า ขายช้าเลย
เมื่อวานไปผมแต่อยากใจ หาไป ก็บอกมา ใส่ผมไปรับเนาะใส่ผมไปรับ รับแม่
ทำมาหากินก็เสียตัวรอดได้พ่อแม่เอ้ย
ไปรับผมยังไปรับผมไม่ได้ ไม่มานอน
เพิ่นได้มีลูกร่ำลูกเรียนแม่นแต่สิคักติ
แกว่าจะนอนไปมาเอาผมไปรับก็ผมนอน
แต่สิคักติ อืม
ผมผมก็เลยลากยาวเลย เออไปนอนสองเออถูกเลย
จักหน่อยก็สิไปขายตลาดเย็นบ่รู้ว่าสิขายได้บ่ได้อยู่ตลาดเย็น
ฮะ เออมีคนว่าผมดูแล
บ่ได้ก็ต้องไปแหละ
ผมก็เห็นผมเป็นแค่ตรงนี้แหละ
แห้งยากแห้ง แทบไม่มีคนเดินเลย ไม่มีคนซื้อของเลย ไม่มีคนซื้อของเลยจ้า
เออทำอย่างเราเรื่องรั่วอยู่มันแหละ รักอ่ะเออ
เออ เงียบเงียบวันนี้เริ่มอากาศสิร้อนอีกแล้ว เงียบเงียบเลย สิร้อนมาอีกก็มาฮอดเดือนห้าเลย มันบ่ได้ถึงเมษาก็จริงแต่มันมีนามันก็
ใส่ พ่อมาคนละน้อยนั่นล่ะโอ้ก็ได้ขึ้นน่ะแต่ว่าโอ้ยข้างนอก
เข้าเดือนห้า เดือนห้า อืม
ทำได้ อาบน้อยหาดอก
บ่แม่นเดือนเมษาเป็นเดือนห้า
เอาให้
รางวัลเด้อจ้าเด้อดูรางวัลจ้า
คนล็อกประตู เออคนล็อกเลยนะว่าสองทุ่มมาคนล็อกเลยไม่ออกเลยนะคนนอก อารมณ์ขึ้นอารมณ์แรง แรงให้แม่แอมอยู่นอนเสาโอ้ยน้ำแต่ว่ามันต้องคุยเนาะมันต้องส่งกันได้หลังว่าโอ้ยมันเป็นแต่โอ้ยมันเป็นอะไร ความหมายของคนอารมณ์แรงให้แม่แอมนอน นอนน้ำเดียวเออเหมือนกัน
รางวัลเด้อจ้าเด้อรางวัลจ้า
เออ ว่าอาจจะพอแ
บ่ายสามสิบ่ายสองกว่าแล้ว อยากรอว่าคนสิมาซื้อบ่จักคนสองคน บ่เห็นเลยเงียบกริบเลยเงียบกริบเลยจ้า
ใช่
กริบจังเลยนะ
เขาคนเอียงก็ไม่จำเป็นว่า หมายถึงว่า
กริบเงียบกริบเลย
เขาก็ไม่รู้เป็นเมียเขาจะว่าได้ว่า อยากแบบว่าไม่ว่าหลังเขาจะดูเป็นได้จะ
อืม เด้อรางวัลเด้อจ้าเด้อดูรางวัลเด้อ รางวัลเด้อจ้าเด้อ คุณ ไป เบิ่งรางวัลแล้วนั่งเบิ่งรางวัลแล้วอย่าลืมด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่ด้วยจ้าเด้อ อันถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่เพราะว่าอัน บ่มีคนติดตามหลายมื้อละคนสองคน นี่ก่อนค่ะสวัสดีจ้า